มันก็ต้องบอกว่า เราจะ รู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ เราจะคิดในสิ่งที่เขาไม่คิด เราจะพูดในสิ่งที่เขา ไม่พูด แล้วเราจะทำในสิ่งที่เขา ทำไม่ได้ นี่คือ กลุ่มภาษาที่ลุง set up เอาไว้เกินกว่า 20 ปีที่ผ่านมา ยกตัวอย่างที่นี่ครับ ชาวโลกทางด้านวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์ เขาพูดกันยังไปกระดานไหนเขาก็บอกว่า Big Bang Big Bang ไปกระดานไหนเขาก็บอกว่าหลุมดำหลุมดำ โอเคไหม เมื่อเขาบอกว่าหลุม Big Bang ลุงก็จะบอกว่า before Big Bang ก็แปลว่าก่อนที่มันจะมี Big Bang โอเคไหมครับ เขาพูดคำว่าเวลา เวลากับ space กับเวลาคือสิ่งเดียวกัน นี่คือคำพูดของไอน์สไตน์ นะแต่ลุงบอกว่าใช่ เวลาต้อง set zero เท่านั้น เห็นไหมฮะ นั่นคือแนวทางของลุงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาละ ถือว่ายกตัวอย่างที่ ไปสุดฟิสิกส์แล้วนั่นนะ โอเคนะ ทีนี้กลับมาถึง เรื่องของ อะไรล่ะ เมื่อกี้ลุงหยุดคำว่า เราจะทำในสิ่งที่ เขาไม่ทำหรือทำไม่ได้ โอเคไหม คำถามง่ายๆ ก็คือคำถามที่เราเคยเรียนหนังสือกันมาตลอดเวลาความว่า ไอ้ที่เรื่องฝนตกฝนตกเนี่ย ตำรับตำราเขาว่ามาไว้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ก็ยังใช้คำเดิมอยู่คือ ฝนเกิดจากเมฆ เมฆเกิดจากไอน้ำ นะจะเป็นไอน้ำจืดไอน้ำเค็มก็ตามที นะ มันถูกความร้อน แล้วก็กลายเป็นไอ ลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศได้รับความเย็น มันก็ก่อกลุ่มกันเป็นกลุ่มก้อน เรียกว่าเมฆ ตกลงมาเป็นฝน องค์ความรู้ ศตวรรษที่ 20 19 18 17 10อะไรก็ว่าไป มันอยู่แค่นี้ มันไปต่อไม่ได้ คำถามง่ายๆของลุงนะฮะ น้ำที่ไหนมันจะมากลายเป็นไอน้ำที่ไหนมันเดือดบ้างในโลกใบนี้ ที่มันจะ ระเหิดระเหยกลายเป็นไอกลายเป็นเมฆขนาดนั้น ลุงบอกว่าไม่ใช่แน่นอน คำถามก็มีว่า น้ำหยดแรกมาจากไหนทั้งนั้น เห็นไหม ก่อนที่มันจะมาเป็นทะเลมหาสมุทร แล้วกว่าจะมาเป็นไอที่เขาว่า เห็นไหมครับ น้ำหยดแรกมันมาจากไหน ตรงนี้ต่างหากที่วิทยาศาสตร์หาไม่เจอ ถึงบอกว่า ลุงบอกว่า ลุงจะรู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้ ถ้าลุงบอกว่าลุงรู้ว่า น้ำหยดแรกหรือว่าโมเลกุลแรก มันเกิดจากอะไรที่ไหน ลุงรู้ค่อนข้างจะแน่นอนนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า 95% แน่นอนสิ่งที่ point of view ที่ลุงรู้ในจุดนี้ กลับมา เอาอะไรมาอวดอ้างอิง ลุงหงอก ฝันเฟื่องไปหรือเปล่า เพี้ยนไหม ลุงก็มีเหมือนกันนะ ปรมาจารย์ บรมครู ใครรู้ไหมจะเล่าให้ฟัง พระศาสดาในโลกนี้ก็แล้วกัน นะ จากกลุ่มอามินอเมนโอมอมิตพุทธและสาธุ นั่นแหละคือ บรมครูปรมาจารย์ประจำโลกใบนี้ ถ้าลุงรู้ตรงนั้น ก็คงไม่ ปฏิเสธกันและกันเนาะ เอาล่ะ กลับมาถึงตรงน้ำหยดแรกหรือว่าโมเลกุลแรก พอพูดคำว่าโมเลกุล มันต้องถามหาโครงสร้างของน้ำ H2O ไฮโดรเจนกับออกซิเจน เมื่อเวลามาอยู่รวมกันแล้วมันกลายเป็นน้ำ คำถามง่ายๆกับวิทยาศาสตร์ เขารู้ว่าออกซิเจน เขารู้ว่าไฮโดรเจน คำถามอีกทีว่า ไฮโดรเจนมันเกิดจากไหน แล้วออกซิเจนมันเกิดจากไหนตรงนั้นต่างหาก